สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูสวนนะคะ หลังจากที่ กักตัวมานาน10 วันนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน มีแต่หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ อันนี้ผักบุ้งนะคะ ปลูกไว้กินนะคะ อันนี้เผือกหอม เผือกหอมสวยอยู่ อุ้ย ปลูกแค่2แถวเนี่ยนะคะ ปลูกไว้กิน ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ นี่นะคะ หลังจากที่กักตัวมานาน วันนี้ได้ออกมาแล้ว อันนี้ เป็นป่าไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ ถั่วนะคะ ถั่วพุ่ม เป็นป่าแล้ว นี่ค่ะทุกคนที่จะปลูก กระเจี๊ยบเขียวนะคะ พอได้อยู่เจี๊ยบเขียวรอดอยู่ เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวจะมาจัดการหญ้าออก ปลูกกระเจี๊ยบเขียวไว้ไม่กี่หลุมนะคะ ประมาณ10กว่าหลุมเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูบ่อแหนแดงนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ทุกคน แหนแดง แต่ว่า รู้สึกว่าแหนเป็ดจะขยายแบบว่า โอ้โห ขนาดตอนแรกอ่ะ จะเอามาน่ะ จะเลือกออกจนอ่ะ ตอนที่มันออกมาใหม่ๆ จะเห็นจะเอาออกจนนะ จะดูว่ามันขยายแบบ ยอดเลยทุกคนค่ะ โอ้ย บวบจะเป็นยังไงอ้าวทุกคน บวบจะมีลูกแล้ว อันนี้คือ บวบงูนะคะทุกคน ต้นมันยังเล็กอยู่ ไม่โตเลย บวบอันน้อยๆของเรา โอ้ยมีสองลูก เดี๋ยวพามาดู นี่นะคะทุกคน บวบ <laughs> หลังจากที่กักตัวประมาณ10 วันออกลูกแล้ว <laughs> นี่ลูกน้อยๆเลย พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ โอ้นี่นี่นี่อีกลูกหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะทุกคน เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว บวบอันน้อยๆของเรา มีอีกไหมอ่ะ ออกลูกอีกไหม ไปค่ะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ดูนะคะทุกคนจะกำจัดแหนเป็ดยังไงเนาะเนี่ยเต็มเลยอ่ะ เนี่ย ดู ตอนเอามาน่ะเลือกทิ้งจนอ่ะ ดูมาขยาย บ่อนี้เริ่มแน่นแล้ว หลังจากที่เจ้า ก่อนที่เจ้าจะกักตัวน่ะ จะได้ล้างบ่อนี้สองบ่อนี้ไปน่ะ นี่10 วันเองอ่ะขยายเต็มบ่อเลย เห็นไหมคะทุกคน มันเต็มบ่อแล้ว รู้สึกว่ามันจะเริ่มมันเหลืองๆจะเอาปุ๋ยมาใส่ โอเคนะคะทุกคนวันนี้พามาอัปเดตให้ดูแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ